เริ่มมี FC เริ่มมีแฟนคลับ มีหยังกัน น้องก็มี มันก็ถือเงินบ่ได้ มันใส่เงินไปทั่ว
ไม่ไปซื้อ
มันซื้อแจก
เราอยากกินแบล็ค
มันบ่เคยได้เงินหลาย มันซื้อแจกเบิด
ปิดแล้ว
ข่อยก็เลยว่า บ่ได้เด้ลูก ค่าตะกี้ค่าตัวก็ ตะกี้ค่าตัวนี่ฝากไว้ หักไว้ อ๋อ ค่าตัวนั่นฝากไว้ หักไว้ เพราะว่ามันเด็กน้อยใช้เงินเนาะ เด็กน้อยมีเงินหมื่นเงินแสนเนาะ เข้าใจป่ะพี่น้อง นั่นล่ะ เฮาเป็นผู้ดูแล เฮาก็ต้อง โอ๊ย มึงสิมาใช้เงินปานนี้ มึงสิมีเงินเก็บบ่ล่ะ สูบ้านมันก็บ่มีอยู่ บอกความซื่อนี่ บอกความซื่อนั่นล่ะ เอ้า บ้านก็บ่มีอยู่ ก็ใช้เงินจั่งใดก็เก็บเงินดอก ก็ได้เก็บเงิน เก็บเงิน ให้ใช้เป็นแบบว่า มื้อละ 100 มื้อละ 150 บาท มื้อเท่าใดก็ใช้ไป ไปแล้ว น้องเก็บ บ่งั้นมันสิบ่เงินสิบ่เหลือ พอเริ่มมี FC หลาย นั่นนี่นู่น มีบ้านนั่นบ้านนี่ มีบ้าน FC บ้านหลังแรกบ้านหนึ่ง บ้านสอง มีหลายบ้านบัดนี้ บ้านหนึ่งบ้านสอง มีหลายบ้าน มาไลฟ์นี่ เขาสิเป็นมาไลฟ์ คือยังไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่เนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ย มันจะเป็นไลฟ์สด EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 5 6 7 8 9 10 แต่ละ EP น้องจะได้เงินจากบ้านฮักนี่ ครั้งละหลายหมื่น เออ น้องจะได้ครั้งละหลายหมื่นเลย น้องจะได้หลายหมื่นเลยล่ะ มันก็บ่ได้ บ่รู้ว่าจักหมื่น แต่ว่ารอบหนึ่งอะ มากถึงแสนก็มี เออ แม่ฮักต่างประเทศก็โอนมา ก็มาฝากไว้นำข่อย เพราะว่าบ่ไว้วางใจ เออ คือเขาก็เว้าความซื่อว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครอง เออ อันนี้เว้าความซื่อ เว้าความซื่อจริงๆ เขาก็มาฝากนำข่อย เงินนั่นน่ะ เออ เขามาฝากนำข่อยเทื่อละ 5,000 10,000 อะไรนี่ เขาก็จดไว้เบิดทุกอันเด้ เออ เขาจดไว้เบิด สลิปหยังมีเบิดทุกอย่างว่ามื้ออื่น เจ้า FC คอปเตอร์เจ้ามาฝาก ตะกี้สิซื้อฮอดที่ให้มัน ข่อยก็เสียสุดๆ ข่อยก็เก็บไว้ให้อะ เก็บ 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 สะสมไปแล้วก็ เออ มีเท่านี้นะลูก มีเท่านี้นะ เท่านี้นะ เท่านี้นะ ก็เก็บไว้ให้ เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์ไปให้ ก็บันทึกว่า EP นี้ 5,000 EP นี้ 10,000 20,000 30,000 จนตอนเนี้ยมันหักนั่นหักนี่อ่ะ มันสิเหลือประมาณ มันก็สิเหลือประมาณ ตอนนี้อยู่นำข่อยน่ะประมาณ 300,000 เออ เดี๋ยวนี้เงินมันมี 300,000 เงินมันมี 300,000 อยู่นำข่อยตอนนี้นะ แต่บ่รวมกับอัน มันได้จากหม่องอื่นเด้ คือบ่รวมได้จากบ้านนั้นบ้านนี้ แม่นั้นแม่นี่จากต่างประเทศโอนมา โอนมา บาดเนียน ครับ มื้อนี้เขาไปเปิดเบิ่งวันนี้ เขาบอกกับว่า อัน กรุณาเอาเงินคืนน้องด้วย อันนั้นน่ะสิ เว้าไปบ้าน เว้าคือจั่งไปในทางคอมเมนต์ไปในทางที่แบบว่า เหมือนข่อยสิไปโกงเงิน หรือมันข่อยสิบ่คืนเงินน้อง หรือมันข่อยสิบ่ให้เงินน้อง เพราะว่าน้องไปอยู่หม่องอื่นแล้ว ไปข่อยไว้ฟังเด้อเป็นหยังเงินคือบ้านได้ให้หนึ่ง คนที่เขาเป็นเจ้าของเงินนั่นเขาไหนฝากน้ำฉันแล้วเขาบ้านมาขันมาเขาบ้านมาเอาเคลียร์กับบ้านได้สรุปอย่างบ้านบ้านแล้ว เออเงิน300,000เนี่ยฉันบ่เก็บใบดอก ฉันบ่เก็บเฮ็ดปุ๋ยดอกมันเป็นเงินผีหลอก เงินผีหลอกฉันบ่เอาแต่ว่าฉันเก็บไว้นี่คือความจุดประสงค์ของฉันตั้งแต่แรกตั้งแต่มันได้ออกจากหมองนี้ไปนั่นฉันเก็บไว้มันกินมันอยู่มันนาลาวันหน้าอนาคตมันไม่มีที่ซุกหัวนอนก็ได้เงินตัวนี้ใช้ที่เก็บอันนี้คือเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องนี้ที่ผ่านมาที่เก็บเงินให้มันน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้มีเงินเก็บ ไม่งั้นเงินมันจะหมดไปทุกวันมันซื้อมือละพันมันสิมีอย่างเก็บ คนบ่เคยมีมันมี พอคนไม่เคยมีมันมีแล้วมันใช้ไปทุกทิศแดนมัน ซื้อแจกเมียนเบิดเลยซื้อของมาฝากมูเป็นบ้าใส่เงินเขาก็เลยว่าไม่ได้แล้วลูกแบบนี้ไม่ได้ลูกหนูกินเฉพาะหนูพี่เขาก็มี เงินซื้อเขาได้ค่าตัวหมดเพราะหนูต้องเก็บหนูกินเฉพาะหนูไม่ต้องไปซื้อแนวกินเป็น10 ถุงซะถิ่ม ยาอย่างบ่มีหูฟังนี่บอกโอ้ยมันซื้อมือละอันอันแอร์พอร์ตมืออัตกี้มือละอันอันละ800ซื้อมือละอันเฮ็ดเสียเลยเขาก็ซ้อนเอา ข่อยก็เลยว่าเออข่อยก็เลยเก็บให้ทุกบาททุกสตางค์ ตะกี้อยู่วงเก่าอยู่วงเก่าอัน บอสเก่าอันนั่นล่ะพ่อนั่นล่ะเพิ่นก็ ถือไว้75,000เพิ่นก็โยกไม่ฉัน ฉันก็ถือไว้75,000มันเบสเสร็จประมาณ300,000 300,000นี่ตอนแรกกับบ้านได้ออกก็เลยเก็บไว้นี่เพราะว่าคิดว่ามือนึงตกทุกข์ได้ยากเข้าโรงพยาบาลยาป่วยยาเจ็บยาเปลี่ยนยาตายก็ต้องใส่เงินตัวนี้เออบางงานมันกับบ่มกูคือเก่าใช่ไหมกี่เขาบอกสิสู้บ่มกูคือเก่าบ้านแล้วสู้ต้องเก็บ ขันมีลำบากอีหยังกับออกไปถอนออกไปใส่ถอนออกไปใส่ เออ ซ้ำดำเงิน300,000นี่กู เป่าสองคำเบิดแล้วคันที่ใส่อีหลีนั่นน่ะสิมาคิดว่า อันนี้บ่ได้บอกถึงว่าน้องเว้าเด้หมายว่า FC ของนางนั่นแหละ FC ปสดนางนั่นแหละ ตัวน้องมันบ่หยังดอก ตัวน้องมันบ่รู้บ่ได้เว้าหยังบ่ค่อยบ่ได้เห็นเว้าหยังแต่ข้อยเห็นคอมเมนต์ก็ตั้งกระทู้กันนะนี่ข้อยเลยมานั่งเว้าว่าเออ ดำเงิน300,000นี่กูเป่าสองเที่ยกูขายของชั่วโมงนึงกูขายได้เป็น10 ล้าน เออสูจิมาอีหยังมากมายปัญญาอ่อน ถามได้ว่าคันฉันบ่เก่งไงมันนี่ไผสิเก่งมัน อย่าปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะ อันนี้บ่ได้บ้าน เว้าโคแม่แต่ว่าคันที่เปรียบเทียบถ้าสิมาโกงเงินในซ้ำนี่นะฉันไม่โกง ฉันขายของชั่วโมงนึงเวลาพี่ยาขนมชายได้เป็น10 ล้าน วันหนึ่งฉันขายของได้มากสุด15 ล้านก็ทำมาแล้ว ที่มาดำ300,000นี่ฉันมาโกงหน่อยนี่ no no เงินผีหลอกเอาไปก็ทำมาค้าขายไม่ขึ้น แค่คิดที่สึกล่มจมแล้วเงินคนอื่นน่ะไม่ทำ เออแต่ว่าอย่ามาพูดให้ฉันว่า อย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ยอมเพราะว่าฉันเก็บไว้ให้มันนี่เอาไว้คุ้มกะลาหัวมันเองนั่นแหละ บ้านมันก็ไม่มีซุกหัวอยู่สมัยก่อนน่ะนะจนฉันมาปั่นมาเห็นมันดีเบิดทุกอย่างฉันว่างการตลาดไม่เก็ตติงให้คนสงสารแค่ใด ให้น่าสงสารแค่ใดให้มันได้เงินเท่าใด หูจักบอ คอยสอนอยู่ที่ข้านสอน มันสิมีปัญญาหาว่าละแสนหลายแสนปานนี้ คันบ่แม่นเอฟซีฉันเอาไปให้มัน กะย้อนมันมาอยู่นำฉันล่ะมันมีเอฟซี เออ มันมีเอฟซี ย้อนมันก็ปฏิเสธบ่ได้ว่า ร้องเพลงก็หลงเนื้อ ทำไมล่ะ คนเขาเอ็นดู เขาเอ็นดูเขารู้ตน มีแต่คนเมียนมา แฮงคนบ่ายมันน่ะ เขารู้ตน มันได้เงินอย่างเขารู้ตน อันนี้คือความจริง แต่บ่ได้บอกว่า จะบ่ได้บอกให้นางเสียหาย คือนางก็เป็นจั่งซั้นอยู่แล้ว คนก็ฮู้อยู่แล้ว ฉันนี่แฮงฮักนาง แต่ว่าความหมายว่ามันถึงเวลาแยกกันก็ต้องแยกไป มื้อนี้ฉันเคลียร์ออกให้หมดทุกบาททุกสตางค์ เพราะว่าฉันคุยเอฟซีว่า ฝากมาเอาไปจ้า เอาไปเลยจ้า เอาออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวใส่บ่ใส่บ่มายุ่งกับฉันบัดนี้ แต่ทำไมเขาถึงมาฝากฉัน เพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ไม่รู้ดี ผู้ปกครองอาจจะดีไม่ดี แต่ว่าเขาหมายว่าเอฟซีคนที่เขาตั้งต้นเขาจะใส่หลังน้ำ
ปิด มันก็ปิดน้ำ
โอ้
เซเว่นปะ
ฉันก็เลยว่าเอฟซีบ้านหนึ่งนี่ บ้านหนึ่งนี่เขาบ่ถือกัน เขาบ่ถือกันกับย่าคอปเตอร์ จะบอกหลอนๆ โลด เขาบ่ถือกันกับย่าคอปเตอร์โลด เขาบ่ไว้วางใจในการโอนเงินให้ย่าคอปเตอร์ถือ เออ เขาเลยให้ฉันถือ เข้าใจป่ะบัดนี้ เขาไปให้ย่ามันถือ พยานมันเบิด เออ แล้วมันย่าครับ ย่าคอปเตอร์กับเป็นบัตรเอฟซีมันบ่ถือกัน แล้วเขาให้ฉันเป็นคนกลาง ฉันเป็นคนเก็บเงินให้ เก็บให้กระบุญหัวเราตัวเงินน่ะนะ สำเนียกตัวเองด้วย หมายถึงเอฟซีนี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะมานั่นนั่นนี่เบากันในกันเนี้ยฉัน คันเก่งจริงเธอไปตั้งค่ายเพลงของเธอเองเลย เธอให้ลูกชายเธอไปนั่นเลย
เอาไปอยู่นำ
เอาไปอยู่นำ เอามันไปเลี้ยง มึงสิฮู้ บอกแค่นั้นล่ะ ถ้าไม่ใช่ฉันนะ บอกเลยคนอื่นเนี่ยเขาหนักกว่านี้อีก ฉันนี่เป็นคนที่รักเด็กน้อย ฉันมีความอดทน ฉันนี่เว้าม่วนที่สุดแล้วกับเด็กน้อย ฉันเว้าใจเย็น ฉันเป็นคนใจเย็นพร้อม ในเวลาเว้านำศิลปินนี่ โอ้ย โมโหกะ โอ้ย จังสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ผู้อื่นนี่เขาด่ามันคือหมานี่ มีแต่ฉันว่ามันดีผู้เดียวตัว ฟังไป คุ้มปึก